วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโมดูลเข็มทิศอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือโมดูล Compass จากรูปนะคะ เป็นบอร์ดรุ่นเก่านะคะ จะเห็นว่าชิปของโมดูล Compass และโมดูล Accelerometer นี้จะแยกกันคนละตัวนะคะ แต่สำหรับตัวที่นักเรียนได้ไปนะคะ จะสังเกตเห็นว่ามันมีชิปเพียงตัวเดียวนะคะ จะเขียนไว้ว่า Compass และ Accelerometer จะใช้ชิปตัวเดียวกัน โมดูล Compass ตัวนี้นะคะ ใช้สำหรับวัดความแรงสนามแม่เหล็ก และยังใช้เป็นเข็มทิศด้วย ซึ่งก่อนที่เราจะใช้นั้นจำเป็นที่จะต้อง calibrate นะคะ หรือการปรับค่าเพื่อให้มันเกิดความแม่นยำนะคะ วิธีการ calibrate หรือการปรับค่านั้น เราจะใช้วิธีการ set pixel บน display นะคะ ซึ่งคำสั่งที่เราจะใช้ในโมดูล Compass ตัวนี้ก็เช่นคำสั่ง compass calibrate เอาไว้สำหรับ calibrate หรือปรับค่าให้มันมีความแม่นยำนะคะ ซึ่งการปรับค่านั้นจะต้องผ่านหน้าจอกราฟิกตัวนั้นไปได้ ถึงจะทำคำสั่งในบรรทัดต่อไปได้นะคะคำสั่งต่อไปคือคำสั่ง compass heading คำสั่งนี้เอาไว้สำหรับอ่านค่ามุม ว่าตอนนี้บอร์ดเราหันไปที่มุมไหน ซึ่งค่าที่ได้มีค่าระหว่าง ศูนย์ ถึง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็อีกคำสั่งหนึ่งก็คือคำสั่ง compass get field strength เอาไว้สำหรับวัดค่าความเข้มของสนามแม่เหล็กที่อยู่รอบๆบอร์ดนะคะ เดี๋ยวมาดูคำสั่งแรกนะคะ ที่เราจะทดลองใช้ก็คือ compass heading เอาไว้สำหรับอ่านค่ามุมว่าตอนนี้บอร์ดเราอยู่ที่มุมไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลการทำงานกัน แฟลชนะคะคำสั่งปริ้นนะคะ เราไม่สามารถที่จะดูผลการทำงานบนหน้าต่าง Display ได้ เราก็จะต้องกดหน้าต่าง อาร์ อี พี แอล นี่นะคะ เพื่อดูผลการทำงาน สังเกตว่าตอนนี้ที่ Microbit ของเราก็จะขึ้นข้อความวิ่งเต็มไปหมดนะคะ หน้าต่างนี้ก็คือเพื่อให้มัน calibrate ก่อน การใช้งานโมดูลเข็มทิศครั้งแรกนะคะ มันก็จะให้เรา calibrate เพื่อให้เกิดความแม่นยำการ calibrate เราก็หมุน หมุน หมุนบอร์ดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ display ของเรา set set pixel นะคะ จนครบทุกจุด เราถึงจะทำงานคำสั่งต่อไปได้นะคะ ซึ่งการ calibrate นี้มันไม่ได้ calibrate ทุกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าครั้งต่อไปไม่ขึ้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ถ้า calibrate เสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้า happy ขึ้นมาเมื่อกี้ อ่า แต่ทีนี้เราไม่เห็นการทำงานมัน เพราะว่าเราใช้คำสั่ง print เราก็เลยต้องกด reset อีกครั้งหนึ่ง หรือกด control D เพื่อมาดูผลการทำงานตรงนี้นะคะ เนี่ยสังเกตเห็นเลข ลองหมุนบอร์ดไปในทิศทางต่างๆนะคะ มันก็จะมีเลขตรงนี้ที่เปลี่ยนไปในค่าต่างๆ ซึ่งค่าที่ได้นี้จะมีค่าระหว่าง ศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบ องศานะคะ อ่ะ ทีนี้มากด control C นะคะ เพื่อหยุดการทำงาน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าไอ้มุมต่างๆนั้นน่ะมันคืออะไร มุมศูนย์หรือ สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้นะคะ ก็คือชี้ไปยังทิศเหนือ แสดงว่าบอร์ดไมโครบิตของเราหันไปทางทิศเหนือ และถ้ามันแสดงเลข เก้าสิบ องศา ก็คือชี้ไปทางทิศตะวันออก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทิศใต้ และ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา คือทิศตะวันตก ส่วนทิศอื่นๆ ก็มีค่ามุมตามรูปนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าโมดูลเข็มทิศของใครทำงานไม่แม่นยำ แล้วต้องการที่จะ calibrate ทุกครั้ง นักเรียนก็สามารถที่จะเพิ่มคำสั่ง calibrate ได้นะคะ ก็เขียนไปว่า compass dot calibrate นะคะ แบบนี้ ทุกครั้งที่เราแฟลชหรือเปิดใช้งาน มันก็จะ calibrate calibrate เสร็จแล้ว เราจึงวนซ้ำในการอ่านค่ามุม อย่าไป calibrate วนซ้ำตรงนี้นะคะ